คุณคะ จะไม่มีใครได้ยินเราเหรอคะ
ไม่มีหรอกที่นี่อ่ะมีแค่เราสองคนต่อเลยที่รักไหม ไปแล้ว
ถึงแล้วบอส กูฝากมึงดูให้กูเป็นพิเศษหน่อยนะ
ได้เลยเพื่อน
ขอบใจมาก
คุณคะ ฉันว่า ฉันได้ยินเสียงรถนะคะ
เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ เอ้ย คุณวิศวกรมา ทำไงดีอะ
ทำไงดีอะ เอางี้ เดี๋ยวคุณไปหลบก่อน เดี๋ยวฉันอะจะไปรับหน้าแทน คุณมาทำอะไรที่นี่คะ คุณไม่ได้คนงานที่นี่นี่
ใช่ครับ แต่ผมได้รับรายงานมาว่าที่นี่ทำงานล่าช้า ผมก็เลยต้องมาดูครับ
มันก็ต้องช้านะสิ ป่านี้แล้วอ่ะ คนงานนี่ไม่โผล่หัวมาเลย
นั่นสิครับ ทำไมมาช้าจังเลย แต่แปลกนะครับ เมื่อเช้าผมเพิ่งคุยกับผู้รับเหมาไป แล้วรถของเขาก็จอดอยู่ข้างหน้านี่
ผู้รับเหมาคนไหนเหรอ ฉันไม่รู้จักอ่ะ ไม่เคยเห็นด้วย หรือว่า เขาจะอยู่บ้านหลังอื่น
แปลกจังเลยนะครับ แบบนี้ผมต้องไปรายงานแม็กเพราะผู้รับเหมายังไม่มา
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณ ฉันยอมรับก็ได้ค่ะ ว่าผู้รับเหมาอยู่กับฉันที่นี่ แต่คุณรับปากได้ไหมคะ ว่าคุณจะไม่เอาเรื่องนี้ ไปบอกแม็ก
ถ้าผมทำตามที่คุณขอ ผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะครับ
ก็ถ้าคุณทำตามที่ฉันบอก คุณก็จะได้ทุกอย่าง
ผมชอบข้อเสนอนี้จังเลย ผู้รับเหมา ออกมาได้แล้ว
ซี อีงูพิษ ทำไมชีวิตกูต้องมาเจอแต่ผู้หญิงแบบนี้วะเนี่ย ฟ้าเอ้ย ถ้าไม่คิดจะส่งคนดีๆมาให้กู ก็ไม่ต้องส่งมาสิวะ
นี่ผู้รับเหมา ผมจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราสามคน อย่าให้มีครั้งหน้าอีกล่ะ ไปทำงานได้แล้ว ตั้งใจทำงานล่ะ
ครับ
ใช่แล้ว
คุณแม่ครับ ผมตรวจเช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ สามารถดำเนินการต่อได้เลยนะครับ
ดีมากครับ ไหนๆก็อยู่กัน3 คนแล้ว ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ตอนนี้ผมเจอปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่ง แต่ผมก็คิดวิธีแก้ปัญหาได้แล้ว
ปัญหาอะไรเหรอคะ
ปัญหาอยู่ที่คุณสองคน
ปัญหาอยู่ที่พวกเราสองคนเหรอครับ ปัญหาเรื่องอะไรครับ
คุณสองคน แอบเล่นชู้กันลับหลังผม คุณไปหางานใหม่ทำได้แล้ว ส่วนเธอ ออกไปจากชีวิตผมซะ
นี่คุณกำลังจะบอกเลิกฉันงั้นเหรอคะ
ใช่ไง
เออ คุณแม็กครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ ที่เล่นชู้กับภรรยาของคุณ เพื่อนของคุณก็ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ ผมมีหลักฐาน
ผู้รับเหมา เรื่องนี้ผมจะเก็บเป็นความลับระหว่างเราสองคน แต่อย่าให้มีครั้งหน้าล่ะ ไป ไปทำงานได้แล้ว
บังเอิญจังเลยเนาะ กูก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าเพื่อนรักกูก็จะเอาเขาด้วย เร็วได้ใจกูจริงๆนี่ ส่วนเธอ ต่อไปนี้เธอไม่ต้องห่วงนะ เธอไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีก เธอกลับบ้าน ไปเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากชีวิตผมซะ ส่วนคุณ ไปหางานใหม่ทำซะ เออ บอส มึงไปหาเพื่อนใหม่ซะนะ มึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
แม็ก คุณจะทิ้งฉันไม่ได้นะ
ได้สิ พากันใส่หัวออกไปได้แล้ว ไปสิ